ติดตัวไว้ใส่เด้อเพื่อนเด้อ เฮา หักคือถอดโตคือเก่านะอยู่ดีมีแห้งเด้อเพื่อนเด้อ
ไปไส
เฮาบ่ลืมเด้อเพื่อนเด้อหมู่พวกหมู่ก็คือหมู่เนาะเฮาถึงแม้ว่าเฮาสิ อยู่ดีมีแห้งเด้อเพื่อนเด้อ มื้อนี้ดีใจหลายได้มาพ้อหมู่คนนี้ เป็นเพื่อนที่เราเจอเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลจนมัธยมนะครับมาเบิงนะครับเดี๋ยวคันมีโอกาสมื้อนี้คันหมู่ว่างสิพาหมู่ไปหากินก๋วยเตี๋ยวกิน ชาบูกินอาหารญี่ปุ่นแซ่บๆนะครับเนาะ อ่ะเพื่อนรัก กล้องไว้ใกล้นี่คือเพื่อนผมครับ สักกลินโสพิชาแม่นว่าเพื่อน
อืมอืม
เขาเรียนห้องกันเดียวกันเนี่ยเนาะเพื่อนเนาะ ตัวจำได้
จำบ่ได้แล้ว
ตอนนี้มื้อนี้มาหยังมากวาดลานวัดบ่
มากวาดวัดทำความสะอาดวัดซอย
แม่นบ่
อันหลวงพี่เพิ่นลูกชายเพิ่นเสีย
อ๋อลูกชายเพิ่นเสีย
โตนน้ำเมื่อวาน
อ๋อตัวนำเมื่อวาน แข็งแรงสบายดี
แข็งแรงสบายดี
แข็งแรงสบายอยู่ไสทุกมื้อนี้อยู่เฮือน
อยู่บ้าน
อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
บ่อ๋อทุกมื้อก็มาวัดบ่เพื่อน
ครับเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมาย่างเอาบ่หรือปั่นจักรยาน
ก็ย่างเอา
ย่างเอา ได้มีจักรยานบ่ล่ะ
มีอยู่จักรยานแต่ว่าบ่ได้ขี่มันยางมันจะระเบิดมันร้อน
มี อ๋อยางบ่ดี
มันใกล้ๆบ้านนำ
ใกล้ๆบ้านนำ
ย่างเอา
แล้วการกินอยู่ผู้เดียวการกินการอยู่เฮ็ดจังไดอยู่ซั่น
ก็ธรรมดาบ่ยากก็มีอันอาก็เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลก็เอาเขามาส่งอยู่เรื่อยอยู่
แม่นบ่อ๋อพ่อหมู่พ่อพวกเฮาแหน่บ่ช่วงนี้
หมู่ก็ครั้งล่าสุดก็เห็นบักเก่ง
แม่นบ่
ขับรถให้ผอ.เขื่อน
อ๋อ แม่นบ่
มา
อ๋อ
อันแจกถุงยังชีพอยู่ น้ำท่วม
แม่นบ่เพื่อน ยามเช้า ทุกเช้าโตก็มาวัดบ่
บ่ก็บ่ค่อยได้มาดอก
บ่ค่อยได้มา
อยู่ปกติก็ทำงานอยู่บ้านเพราะว่าหลังน้ำท่วมมาก็ทำความสะอาดกวาดใบไม้หยังอยู่บ้านนะ
อ๋อกวดใบไม้
ถนน
กวด
สกปรกแห้ง
แม่นบ่
เพราะว่ารถมันเริ่มเที่ยวแล้วนี่ก็ลาดยางเฮาก็แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เส้นหน้าบ้านนั่นเขาก็สิลาดอยู่แต่ว่ามื้อใดบ่ฮู้คือกัน
โอ้เป็นกำลังใจให้บ่ได้พ้อกันดนคือได้ใส่เสื้อเท่แต่ว่าเอามีเฮามีอีกหลายตัวได้เอาบ่เอาบ่เฮามาให้
มีอยู่
แบบนี้แล้วเสื้อเกราะนะ
บ่เป็นหยัง
บ่
เอาไปใส่ซะ
บ่หาตัวจากใดวะเฮาจะเอามาให้ เพื่อน นี่ครับคือหมู่ผมนะครับ บ่ได้เจอกันนานหลายปี อยู่ มื้อนี้ดีใจในมาพ้อหมู่ ก็หมู่พวกเว้าให้ฟังอยู่ตลอดว่าต้นก็สิย่างอยู่แถวนี้ มาวัดใหม่ๆจังซี่เนาะ แต่เป็นในสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นบ่
ก็ไข้แน่อยู่แต่พอเสียมานี่ปี2ปีนี่ก็ไข้แน่อยู่
ไข้แน่ขึ้นแม่นบ่ช่วงนั้นมันเป็นจังไดอาการตอนนั้นช่วงที่ว่า 2-3 ปีที่ผ่านมา
มีหยัง กับพ่อเสียแล้วก็อยู่ผู้เดียวมาตลอดเลย
แม่นบ่
แล้วก็ ตอนนี้ก็มีหลานหลายอย่าง
อ๋อได้หลานแล้วบ่อ๋อ
ลูกก็มีแล้วแต่ว่าหลานก็มีอีกแล้วเพื่อนออกมาผู้นึงผู้ชายชื่อว่าปาวาน
บ่อ๋อแล้วโตเอ้ยโตได้ลูกได้ยังวะ
ได้หลานแล้วก็ยังว่าลูกมีแล้วก็ได้ลูกไผ่แล้วก็มีหลานแล้ว
เอาบ่ หมายถึงว่าโตมีลูก ลูก
ก็มีลูกไผ่เลย
ได้ลูกไผ่อ๋อ
ก็มีหลานแล้ว
บ่
ชื่อว่าปาวาน
บ่ไปเขาไปอยู่ไสตอนลูก
ตอนนี้อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพบ่อ๋อแต่โตก็อยู่ผู้เดียวเฮาอยู่นี่
อยู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋ออ๋อลูกจนได้หลานแล้วโอ้ดีใจจังเว้ยโอ้เฮากับลูกสองเพื่อน กินข้าวเช้าแล้วยังล่ะ กินบ่ไปหากินก๋วยเตี๋ยวบ่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวอันมีเพจอยู่มื้อนี้
อ๋อมีเพจอยู่ย่างมาว่าติเพื่อน
ย่างมา
อ๋อย่างมา โอ้เห็นเลยเห็นโตมารอบนี้
มันหยุดบ่
แม่นหยุดมื้อนี้หยุดมารอบนี้เห็นโตแข็งแรงขึ้นเฮาดีใจแฮงเลย เออปกติขึ้นเลย
มีไม้มานำบ่
อะไรกันนะ
ได้ตามผู้ต้องหามาอยู่
บ่
บ่มีงาน
บ่มีงาน
มันก็สิง่ายกว่ากันได้ของภาค3
แม่นบ่
ก็ติดตามอยู่เรื่อยอยู่เพราะว่าปสก็อยู่ขอนแก่นแม่นบ่ล่ะ
ติดตามอยู่แม่นบ่ คันมันบ่ได้ง่ายคือเก่าเด้แต่กี้โตฮู้ข่าวปัญหายาเสพติดทุกมื้อนี้บ่ มันคือ
มันเขาแก้ไขกันเองเด้เพราะว่าบอกบุกต่อไปเรียบร้อยแล้วบุกต่อก็
แม่นบ่
จัดการอยู่ทางพุ่นอยู่ เพราะว่ามีหมู่อยู่หั่นเป็นผู้กอง อยู่หั่นก็เขาติดตามเรื่องให้อยู่เพราะว่ามันมีคนอยู่บ้านเฮาไปเอายาเสพติดมาขายอยู่บ้านเฮานะหลายแพร่
หลายมันระบายยามันหลายแห่งยาแห่งถือลงตัวเพื่อน
ยาเม็ดละ50มาขายตัวละ200
บ่ตอนนี้มันบ่ได้200เด้จากเม็ดละ50มันเหลือตัวละ5 บาท20 บาทเด้ ยามันถือลง ยุคตะกี้มันแพงอยู่ยุคตะกี้
บ่แล้วคู่มือนี่ล่ะบ้านเฮานี่แหละ
ฮะ
เอามาตัวละ50มาขายตัวละ200บ้านเฮา
โอ้แม่นบ่ ฮู้หม่องใดบอกเฮาหน่อยเด้อ กันฮู้หม่องมันเด้อ
มันบ่ฮู้จักที่
อันนี้ก่อนนะ
มันบ่จัก
บ่เป็นหยังคันจักก็จังมาซิมกันเด้อ โอ้ยเนาะ โอ้บ่ได้พอดน ว่าสิซื้อเมื่อกี้เฮาว่าสิซื้อก๋วยจั๊บซื้ออันนั้นมาฝากโต แต่หันไปหาอยู่โตอยู่เฮือนน่ะไปพ้อย่าเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านเฮาก็ไปเคาะเอิ้นอยู่ ว่าบ่อยู่ก็เลย บ่จักสิซื้อนะคันซื้อมาย่านมันอืดถิ่มก็เลยให้ตะว่าลองขี่รถวนๆ ในวัดเบิ่งว่าซั่นนะหาเทื่อเพิ่นอยู่วัดว่าซั่นนะ ก็เลยได้มาพ้ออยู่
บ้านก็อยู่วัดนี่ล่ะสองหม่องนี่ล่ะบ่ได้ไปไส
เฮาบ่ลืมเด้อเพื่อนเด้อหมู่พวกหมู่ก็คือหมู่เนาะเฮาถึงแม้ว่าเฮาสิ เป็นจังสันจังสี่สิได้ดิบได้ดีจังใดคำว่าหมู่พวกก็บ่ลืม มื้อหน้าเดี๋ยวมีโอกาสสิหาแนวแซ่บๆมาหาหวังว่าแต่แค่โตจำเฮาได้
คันบ่เห็นอยู่บ้านนี่ก็แสดงว่าไปอยู่เนติบัณฑิตพุ่นเด้อ
อยู่ไสก่อนนะ
เนติบัณฑิตกรุงเทพ
เนติบัณฑิตไปเฮ็ดหยังเนติบัณฑิต
ก็จะว่าไปเรียนต่อนี่ล่ะ
โอ้ไปเรียนเน่พุ่นบ่โอ้ เอาโตไปเรียนเน่พร้อมบ่ ตอนนี้ฮอดกระบวนการเรียนฮอดไสแล้วตอนนี้
ต้อง จบปริญญาตรีแล้ว
จบตรีแล้วจบสาขาหยัง
สาขานิติศาสตร์
นิติศาสตร์ โอ้
จังว่าถ้าเรียนเนติบัณฑิตก็ว่าสอบผู้พิพากษานะ
จบ อ๋อตัวสิไปสอบผู้พิพากษา โอ้ปานนั้นเลยบ่เพื่อน
อืม
โอ้นี่จบ กะสิกะเรียนเน่เลยบ่
อืม
แสดงว่าคันเฮามาบ่อยู่บ้านนี่ก็สิไปเรียนเน่
อืมถ้าบ่เห็นอยู่บ้านอยู่วัดก็แสดงว่าไปกรุงเทพ
อ๋อ ไปกรุงเทพ
อืม
ไปเฮ็ดหยังก่อนนะ
ไปเรียนเนติบัณฑิตนะ
ไปเรียนเนติบัณฑิตอ๋อเอาก็เป็นกำลังใจให้โตคือเก่าล่ะขอให้โตได้เป็นผู้พิพากษาพ่อได้มาซอยเฮาหน่อยเด้อ
อืม อืม
เออ ก็จังว่า ไป ได้ไปกรุงเทพแน่บ่
ไปอยู่เรื่อยอยู่
ฮะ
ไปอยู่เรื่อยอยู่สองสามเทื่อ
สองสามเทื่อ
อืม ก่อนช่วงพ่อก่อนพ่อเสียนะ
อ๋อ อ่า
ขึ้นไปซื้อหนังสือมาอ่าน
โอ้คือซื้อ
คำพิพากษาฎีกาพวกข้อสอบ ของเนติบัณฑิตมา
บ่อ๋อ
มา อ่านอยู่เรื่อย
อ๋อตอน
อ่านอยู่นี่10 กว่าปีเลยก็ยังบ่ทันได้ไปได้ไปไสอีกเลย
บ่ <laughs> อ่านอยู่10 กว่าปีแล้วบ่ตอนนี้
อืม
เอาลองยกตัวอย่างฎีกาแค่ฎีกาให้ฟังหน่อยนะ
ก็คือไปจับยา700 เม็ด
กรณีจับยา700 เม็ด
จับยา700 เม็ด
ตัวอย่างฎีกายกตัวอย่างดี
สายเลาะสายก็ไปล่อซื้อแม่นบ่ล่ะ
สายเข้าไปรอซื้อ
ล่อซื้อแล้วบัดที่นี่ มันก็เลย เทลงในห้องน้ำชักโครกเครื่องบินจังซี้นะ
อ่าอ่าอ่า
บัดที่นี่ เขาก็ เลยจับไปสอบสวนจังซี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ทำนองนี้ล่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ต้องผิดตามพรบยาเสพติดมาตรา 15คือจำหน่าย
มาตรา15
มีไว้จำหน่าย
จะเอาอยู่ทั้งเครื่องบินนี่ผิด ประเทศใดประเท
ผิดข้ามประเทศนี่นะ
ศใดเราลงโทษ
ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 7 8อยู่แล้ว
อ่า
มันเป็นความผิดสากลนะ
ความผิดสากล ต้องลง บทนั้น
ประกอบมาตรา15 ของพรบยาเสพติด
ประกอบมาตรา 10 อ่า
มันต้องผสมกันนะ
อ่า
ผสม กับ ระหว่าง
โทษได้เพื่อนหมด
พรบ กับประมวลกฎหมายอาญา
อ่า
แล้วก็เป็นร่วมกับเขตพื้นที่คือจับอยู่ดอนเมืองก็ต้องเป็นของดอนเมืองนะเป็นผู้สอบสวน
อืม
แล้วแบบ
อ่า ในกรณีคือจังซี่ แล้วในกรณีที่ยา มี กรณีไอ้เคส ทำลายร่างกายล่ะ
ประมวลอาญามาตรา295ทำลายร่างกายนี่ก็รู้สึกว่าเขาจะใส่สินไหมทดแทนกันง่ายๆเองดอกถ้าบ่ไปถึงตามมาตรา297คือทำลายสาหัสคือ
อืม อืม
ตาบอดหูหนวกแขนขาดขาขาด
อื
เฮ็ดให้จิตฟั่นเฟือนจังซี่นะ มันก็ต้องตามยากแน่เพราะว่าต้องมีหมอมีแพทย์แม่นบ่ล่ะเป็นผู้ชันสูตร บาดแผลแต่ว่าคันเป็นการทำร้ายร่างกายคือตามมาตรา390จังซี่ ก็คือเล็กน้อยคือ
แล้วก็แล้วนี่บันดาลโทสะล่ะ
เล็บ ขวดเล็บ
บันดาลโทสะล่ะเป็นยังไงเพื่อน
บันดาลโทสะตามมาตรา เท่าใดบันดาลโทสะนี่72บ่ ผมว่ายามาตรา72บ่ คือว่า เกิดความโง่เขลาขึ้นตามมาตรา68อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโง่เขลาเป็นเหตุบรรเทาโทษเบิด ในกรณีเป็นเหตุบรรเทาโทษเบิด เหตุบรรเทาโทษเบิด
เอาจังได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้หมู่เก่าเดี๋ยวหันเขามีโอกาสมา ไทยในตลาดสิแวะมาเล่นน้ำโอ้หลายตัวอ้วนขึ้นเด้ อ้วน เอาตัวก็พ่อไปใหญ่กว่ากันวะลองยืนลง
ใคร นี่มึงนะตั้งแต่กี้มึงหน่อยๆนึงเหี้ยนี่มึงใหญ่มึงไปอยู่ธนาบักตาขายกับข้าวขายเฮ็ดโต๊ะจีนก็ยังบ่ใหญ่ซ้ำ
<laughs> ได้ลองยืนมัน โอ้ว่าเป็นตัวใหญ่แล้วห้องใหญ่กว่าตัวโอ้ ตะกี้นี่เรียนนำกันเนี่ยครับ แต่ก็คือว่าแหละครับหมู่กับบ่ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นเนาะทราบข่าวว่าหมู่บ่สบายเมื่อ 2-4-5 ปีที่แล้ว แม่นบ่
บ่อนกับพี่นี่เด้ขาหัก ใส่เหล็ก
บ่เป็นหยังคือได้ขาหักแท้
รถล้ม
รถล้มใส่
ตากระบวมมันทันได้เศร้าเห็นหมด
บ่ รถหยังรถใหญ่บ่
มอไซค์
มาใส่อ๋อ หมู่ทราบข่าวว่าหมู่บ่สบายนะครับมาพ้อหมู่ในรอบหลายปี10 ปีนะครับก็โอ้สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะปกติพูดจาทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสจำหมู่จำพวกได้ดีตัวหูบ่ว่าเขาซื้อจริงซื้อหยัง
ก็ยุทธพงศ์ทิพย์ดี
ฮะ
ยุทธพงศ์ทิพย์ดี
นามสกุลหยัง
ทิพย์ดีบ่
บ่ศรีสมพงษ์
โอ้ศรีสมพงษ์
ยุทธพลศรีสมพงษ์
บ่มันมีบักยุทธอีกยุทธหนึ่งอยู่ มันปล่อยเงินกู้บ้านอยู่แกงย่างหมู่กันเด้บักยุทธนั่น
ว่า
เออ
อ๋อจำหมู่พวกไผแน่ๆเอา
มันก็หลายอยู่
บักทายคลิปซื้อหยังนี่
สุรศักดิ์วิไลศรี
<laughs> มันซื้อเลยซื้อหยัง
ชื่อตา
<laughs> แล้วบักมีบักแดงในบ้านอยู่แจ้นี่ซื้อหยัง เห็นงานอยู่ป้องกันน่ะ
บ้าน อยู่ไส มีอยู่บ่
บักไส้อะ
บักไส้มันก็อยู่คนละอยู่เทศบาลพูน
มันซื้อหยัง
จำบ่จัก
บ่แถวบ้านโพอ่ะหมู่เฮารุ่นบ้านโพ
มันเบิดแล้วหมู่เฮามันโพเบิดแล้วมีแต่บักตานี่ล่ะผู้เดียว
บ่เอ้าเบิดแล้วไปใส่เบิด
จักเด้ ก็มีแต่บัก
บ่
อันซิดนั่นเด้ ขายของอยู่คู่มือนี่ บักซิด อยู่บักซิดนั่นซิดซักนั่นพอสิพัฒนานั่น
อ๋อ
แก่นขายยาอยู่หั่นแก่น
อ๋อโอ้จำหมู่จำพวกเลยเบิดอยู่มาฐานแล้วพ่อกันดูบ่ครับบักตะเนี่ย
โอ้ยมันก็ ถ้ารับงานอยู่บ้านนั่นล่ะ
แม่นบ่อ๋อ
บ่ได้ไปไสดอก
อ๋อโตก็อยู่บ้านเฮานี่เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อใดจอนนี่เฮาเปลี่ยนชื่อใหม่ตัว
เปลี่ยนเป็นหยัง
จอนนี่
ชื่อเล่นบ่
เออฉายา20 ปีแล้วล่ะ ตอนอยู่บ้านเฮานี่สมัย เมื่อตอนเด็กน้อยชื่อยุทธเนาะ บัดพ่อไปอยู่กรุงเทพ20 ปีเป็นตำรวจก็เลย เขาตั้งฉายาผู้สื่อข่าวผู้บังคับบัญชาเขาตั้งให้เป็นจอนนี่ เออ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อจริงเนี่ยบ่
บ่เป็นชื่อฉายา
อ๋อ
คันเอิ้นเฮาโตสิเอิ้นเฮาวางไหน
เอิ้นหยุดเดียว
เออถูกต้องเพื่อนโตหมู่เฮาก็เออนั่นคือเก่าล่ะ เดี๋ยวนะ
ส่วนมากมันจะมีแต่คดีฉ้อโกงดอก
อืม
ของหมายจับ
อืม
มันจะไปนำจังได๋นี่ล่ะหมายจับคดีฉ้อโกง
อืม
มันก็นำยากนะคดีฉ้อโกงเนาะ
เออ
เอานะ
เออ โอ้ยเนาะ อ่ะ ก็นี่แหละครับหมู่ก็บ่ลืมหมู่ผมสิเป็นจังไดหมู่พวกผมก็คนอย่างผมสิได้ดิบได้ดีจังไดก็บ่เคยลืมหมู่ลืมพวก นี่ครับกับอีกคลิปหนึ่งคลิปของความน่ารักครับที่หมู่กัน ได้มานั่งคุยกัน หมู่ผมมาเจอรอบนี้ก็แข็งแรงขึ้น จะนานนั้นก็หมู่ผมทราบข่าวว่าบ่สบายนะครับมารอบนี้เห็นเพื่อนแข็งแรงขึ้นก็ดีใจนะดีใจ ใส่เสื้อเกราะพร้อมแบบเท่
ใส่กันหนาว
ใส่กันหนาวบ่เพื่อน
ใส่กันหนาว
บ่เขามีอีกเดี๋ยวจะเอามาให้คันว่าอยากได้
บ่ยากดอกเอาไปใส่ซะ
แม่นบ่
เพราะว่าถ้าการทำงานเนาะ
เออ
เอาไปใส่
ใส่กันหนาวนะเพื่อนเนาะอ๋ออ้วนท้วนเนี่ยตะกี้โตจ่อย อ้วนท้วนขึ้น เดี๋ยวเอาเงินติดโตให้โตจ่อยใส่จัก500ก่อนใส่เด้อเพื่อนเด้อ เฮา หักคือถอดโตคือเก่านะอยู่ดีมีแห้งเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเฮาแวะ เอาซื้อแนวแสบๆมาสู่โตกินอีกนะนี่ครับคือเพื่อนผมเฮ้ยมันสิหายบ่มีใส่กระเป๋าเราบ่
บ่มีอยู่มีกระเป๋าข้างใน
กระเป๋าทางในเนาะ ครับกับเพื่อนกันครับเพื่อนกัน แต่ว่าเพื่อนกันบ่มีวันจางหายครับคำว่าเพื่อนก็คือเพื่อนเสมอนะครับนี่คือเพื่อนรักนะครับเพื่อมาเจอเพื่อนรอบนี้ก็แข็งแรงขึ้นอ่ะยืนขึ้นเพื่อนอ่ะกอดมึงนะอยู่ดีมีแข็งนะเพื่อนเด้อ สักกลินโสพิชามารอบนี้ ก็ ถือว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะครับเนาะ จากเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สบายนะครับตอนนี้เพิ่นก็แข็งแรงขึ้น ใส่เสื้อเกราะแบบเท่เลย <laughs> ขอให้เพื่อนได้เป็นเนติบัณฑิตนะ อ่ะขอให้โตได้เป็นผู้พิพากษาตามที่ตั้งใจไว้ <laughs> นะ ยังสิเป็นผู้พิพากษาคือเก่าแม่นบ่ เว้ามีหยังส่งท้ายเว้าแน่ว่า
ก็ขอให้เฮา ยึดมั่นในกฎหมาย
อืม
ทำแต่สิ่งดี
อืม
แค่นั้นละ
ครับเนว่าที่เนติบัณฑิตไทยเนาะอ่านหนังสือสอบเนคือเก่าเนาะเป็นผู้พิพากษาเผื่อมาดูแลเฮาหน่อยเด้อ โชคดีเพื่อนต้นสักกลินไว้เจอกันเพื่อนสวัสดีครับ